พร้อมทุกมาพร้อม
หมาออกแล้ว ขณะนี้ ที่เบนติโก้เป็นตัวนำลิลลี่เป็นตัวที่สอง คุณทองธรรมชาติที่สาม คุณรัตดาที่สี่สตาวินที่ห้า ขณะที่คุณทองธรรมชาติเป็นตัวนำ เบนติโก้เป็นตัวที่สองลิลลี่ที่สามสตาวินที่สี่ คุณรัตดาที่ห้าต่อไปเป็นหยกเพชรพลอยที่โค้งไปสาม เบนติโก้เป็นตัวนำคู่กับสตาวิน คุณทองธรรมชาติเป็นตัวที่สามลิลลี่ที่สี่ คุณรัตดาที่ห้าต่อไปเป็นหยกเพชรพลอย เจ๊เอ๋เบบี้ ที่โค้งไปสองออกทางตรง เบนติโก้เป็นตัวนำสตาวินเป็นตัวที่สอง ลิลลี่ที่สามคุณรัตดาที่สี่ ขณะที่เบนติโก้เป็นตัวนำคู่กับสตาวิน ขณะที่เบนติโก้เป็นตัวนำสตาวินเป็นตัวที่สอง ขณะที่เบนติโก้เป็นตัวนำ นี่เบนติโก้เป็นตัวนำสตาวินเป็นตัวที่สองลิลลี่ที่สาม มาออกแล้ว ข้างหน้าเนี่ยดวงน้องเล็กเป็นตัวนำคู่กับน้องบีบี บัดดี้กอรี่เป็นตัวที่สามฮาแลนด์ที่สี่ ดากอนบัดดี้ที่ห้า ขณะนี้น้องบีบีเป็นตัวนำ ขณะนี้ด็อกเตอร์มาตินเป็นตัวนำคู่กับ ที่โค้งไปสามน้องบีบีเป็นตัวนำ ดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สอง เอ็กเพรสโซ่ที่สาม แซมสวาที่สี่ฮาแลนด์ที่ห้า ต่อไปเป็นด็อกเตอร์มาติน ที่โค้งไปสองออกทางตรง น้องบีบีเป็นตัวนำ ดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สองแซมสวาที่สาม ขณะนี้น้องบีบีเป็นตัวนำ ดากอนบัดดี้เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ดากอนบัดดี้เป็นตัวนำ นี่ดากอนบัดดี้เป็นตัวนำ เอ็กเพรสโซ่เป็นตัวที่สอง นี่ดากอนบัดดี้เป็นตัวนำ เอ็กเพรสโซ่เป็นตัวที่สอง น้องบีบีที่สาม
เดียวทุกท่านโชคดี
มาออกแล้ว ขณะนี้ เป่าฮือเป็นตัวนำปราจีนบุรีเป็นตัวที่สองยอดขุนพลที่สาม ผ่านฟ้าที่สี่พุทธิตาที่ห้า ขณะที่เป่าฮือเป็นตัวนำ ปราจีนบุรีเป็นตัวที่สองยอดขุนพลที่สาม ผ่านฟ้าที่สี่ พุทธิตาที่ห้าต่อไปเป็นวงเดือน ที่โค้งไปสามเป่าฮือเป็นตัวนำ ปราจีนบุรีเป็นตัวที่สองยอดขุนพลที่สาม พุทธิตาที่สี่ ผ่านฟ้าที่ห้าต่อไปเป็นวงเดือน ที่โค้งไปสองออกทางตรง เป่าฮือเป็นตัวนำ พุทธิตาเป็นตัวที่สองปราจีนบุรีที่สาม ยอดขุนพลที่สี่ ขณะที่เป่าฮือเป็นตัวนำ ยอดขุนพลเป็นตัวที่สอง นี่เป่าฮือเป็นตัวนำยอดขุนพลเป็นตัวที่สองพุทธิตาที่สาม นี่เป่าฮือเป็นตัวนำนี่เป่าฮือเป็นตัวนำ นี่เป่าฮือเป็นตัวนำยอดขุนพลเป็นตัวที่สอง พุทธิตาที่สาม
ซื้อตั๋วเพิ่มเท่านะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวไม่ทัน
มาออกแล้ว ขณะนี้ ปิ่นเงินเป็นตัวนะปิ่นเพชรเป็นตัวนำ มังกรอีสานเป็นตัวที่สองเกรดเกนที่สาม แฟรงกี้ที่สี่คุณยศพัฒน์ที่ห้า ขณะที่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำมังกรอีสานเป็นตัวที่สองแฟรงกี้ที่สาม เกรดเกนที่สี่คุณยศพัฒน์ที่ห้าต่อไปเป็นกวนโอ ที่โค้งไปสามปิ่นเพชรเป็นตัวนำ คู่กับมังกรอีสาน แฟรงกี้เป็นตัวที่สามคุณยศพัฒน์ที่สี่ เกรดเกนที่ห้าต่อไปเป็นม้าน้องอังกวนโอ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มังกรอีสานเป็นตัวนำปิ่น เพชรเป็นตัวที่สอง มาน้องอังที่สาม แฟรงกี้ที่สี่ ขณะที่มังกรอีสานเป็นตัวนำนี่มังกรอีสานเป็นตัวนำมาน้องอังเป็นตัวที่สองแฟรงกี้ที่สามนี่มังกรอีสานเป็นตัวนำ นี่มังกรอีสานเป็นตัวนำ มาน้องอังเริ่มแรงมาทางนอก นี่มาน้องอังเป็นตัวนำมังกรอีสานเป็นตัว ดัชตาที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ ใจสั่งมาเป็นตัวนำคู่กับหนุ่มเหนือ ชูการ์แดดดี้เป็นตัวที่3เอสคาร์ที่4คุณภาพที่5ขณะที่เอสคาร์เป็นตัวนำคู่กับใจสั่งมาหนุ่มเหนือเป็นตัวที่3ฮัลโหลครับเสียที่4ชูการ์แดดดี้ที่5ต่อไปเป็นคุณภาพ มังกรตอง8ที่โค้งไป3เอสคาร์เป็นตัวนำหนุ่มเหนือเป็นตัวที่2ชูการ์แดดดี้ที่3ฮัลโหลครับเสียที่4ที่โค้งไป2ออกทางตรง เอสคาร์เป็นตัวนำหนุ่มเหนือเป็นตัวที่2ขณะที่เอสคาร์เป็นตัวนำหนุ่มเหนือเริ่มแรงมาทางนอก ขณะที่หนุ่มเหนือเป็นตัวนำขณะที่หนุ่มเหนือเป็นตัวนำ นี่หนุ่มเหนือเป็นตัวนำคุณภาพเริ่มแรงมาทางใดเป็นตัวนำแล้ว นี่คุณภาพเป็นตัวนำนี่คุณภาพเป็นตัวนำหนุ่มเหนือเป็นตัวที่2โรเบิร์ตที่3
มาออกแล้ว ขณะนี้เฟิร์สวินเป็นตัวนำมาน้องปอเป็นตัวที่สอง มังกรโอรานที่สามโกลเด้นสปีดที่สี่ โดเรนที่ห้า นี่เฟิร์สวินเป็นตัวนำมาน้องปอที่สองมังกรโอรานที่สามโกลเด้นสปีดที่สี่โดเรนที่ห้าต่อไปเป็นดาวทีโอที ที่โค้งไปสอง มาน้องเฟิร์สเวนเป็นตัวนำมังกรโอรานเป็นตัวที่สองดาวทีโอทีที่สามมาน้องปอที่สี่ สีดานที่ห้า อีกโค้งไปสองทางตรงเฟิร์สเวนเป็นตัวนำ ดาวทีโอทีเป็นตัวที่สองมังกรโอรานที่สามมาน้องปอที่สี่ นี่เฟิร์สเวนเป็นตัวนำอยู่ดาวทีโอทีที่สอง นี่เฟิร์สเวนเป็นตัวนำดาวทีโอทีที่สองสีดาเริ่มแรงทางนอกกันไปอีกตัวแล้ว นี่เฟิร์สเวนเป็นตัวนำ นี่เฟิร์สเวนเป็นตัวนำสีดาที่สองดาวทีโอทีที่สาม
ปล่อยมาครับทุกท่านกำลังลุ้นรับโชคดี
มาออกแล้ว ขณะนี้คุณทองเอกเป็นตัวนำฐานใจเป็นตัวที่สองแดงมีโชคที่สามแอร์ฟอร์สวันที่สี่ ยอดมังกรที่ห้า ต่อไปเป็นบิ๊กแดดดี้ยอดทองไทยและคุณสุวัสดิ์ ที่โค้งไปสาม คุณทองเอกเป็นตัวนำ แดงมีโชคเป็นตัวที่สอง สามในใจที่สามแอร์ฟอร์สวันที่สี่ ไมกี้ที่ห้าต่อไปเป็นยอดมังกรยอดทองไทย ที่โค้งไปสองทางตรง คุณทองเอกเป็นตัวนำนี่คุณทองเอกเป็นตัวนำ แอร์ฟอร์สวันที่สองไมกี้เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวแล้ว นี่คุณทองเอกเป็นตัวนำไมกี้ที่สอง นี่คุณทองเอกเป็นตัวนำไมกี้ที่สอง แอร์ฟอร์สวันที่สาม นี่คุณทองเอกเป็นตัวนำอยู่ นี่คุณทองเอกเป็นตัวนำไมกี้ที่สองแอร์ฟอร์สวันที่สาม
ต้องพร้อมนะครับเป็นหน้าที่กรรมการปล่อยมา
มาออกแล้ว ขณะนี้ เลบดีเป็นตัวนำคู่จันฉาย วินเดเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสาม ลุยเซียนาเป็นตัวนำ ที่โค้งไปสาม ลุยเซียนาเป็นตัวนำวินเดเป็นตัวที่สอง สีเพลินที่สาม ที่โค้งไปสองทางตรง ลุยเซียนาเป็นตัวนำเขียวส่องแสงเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำเขียวส่องแสงที่สองวินเดที่สาม นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำอยู่ นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำวินเดที่สอง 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 ครับนายที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ดอกแก้วเป็นตัวนำ ทูเพเป็นตัวที่สองซุปเปอร์โซนิกที่สามเสน่ห์นางพิมพ์ที่สี่เอ็มพายสเตทที่ห้า ต่อไปเป็นของคอร์ด หนึ่งนฤมิต แล้วโกวิล ที่โค้งไป สาม ดอกแก้วเป็นตัวนำ ทูเพเป็นตัวที่สองซุปเปอร์โซนิกที่สาม ของคอร์ดเอซี ที่โค้งไปสองทางตรง ดอกแก้วเป็นตัวนำทูเพที่สอง นี่ทูเพเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับคอนคอร์ด หนึ่งนฤมิตเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วย เอ็มพายเตทเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่เอ็มพายเตทเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วซุปเปอร์สิวเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับคอน มาออกแล้ว ขณะนี้ แม็กซิมัสเป็นตัวนำแบ็คเวลตี้เป็นตัวที่สอง ซานทะเลที่สาม ที่โค้งไปสาม ซานทะเลเป็นตัวนำ แม็กซิมัสเป็นตัวที่สอง เพชรชมพูที่สาม แบ็คเวลตี้ที่สี่ ที่โค้งไปสองทางตรง แสนทะเลเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับแม็กซิมัส นี่แม็กซิมัสเป็นตัวนำ นี่แม็กซิมัสเป็นตัวนำแสนทะเลที่สองเพชรชมพูที่สาม นี่แม็กซิมัสเป็นตัวนำอยู่ นี่แม็กซิมัสเป็นตัวนำ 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 อ่างเปาเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำ